สามวันนี้มัน moment แต่ละวันนี้คือแตกต่างกันหมดเลยนะ
ครับ ขึ้นอยู่แต่ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมเจ้าบ่าววันนั้นเขาแบบอารมณ์ดีหรือเปล่า
อ่า มีหลายจังหวะบนเวทีที่เสิร์ฟแบบ น่ารักหลายคนเคมีที่เข้ากันเข้ากันเลย
เขาจะมาหอมแก้มหนูตรงเนี้ยหนูก็ไม่ไหวอ่ะพี่ แบบหนูก็อายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เขินนะเขินคนเยอะ อะไรนะ พี่ขัดขืนแล้วคือพี่พยายามแล้วแบบว่าอย่านะอย่านะอย่านะอย่างเงี้ย
ตอนนี้เจ้าบ่าวตาหายบวมหรือยังคะ
เออเขาเขาเป็นนักร้องนำตลอด
บอกเขาแล้วว่า เดี๋ยวเพิ่งร้องกลัวคอนเสิร์ตไม่จบเหมือนกันครับผมแต่ว่าเขาเป็นคนแบบ sensitive อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเข้าใจได้อะ
หลายคนบอกว่าเขาเห็นหน้าพีไม่ได้เลยเห็นหน้าพีปุ๊บเพลงนี้มาปุ๊บน้ำตามาทันที
คือเห็นหน้าหนูแล้วร้องไห้อ่ะพี่คืออะไร